แบ่งปันโชคลาภให้กับทุกคนเพชรจ้าให้ออกตามลูกปิงปองหนูเลยนะลูกนะนี่หมุนได้ศูนย์เก้านะครับหมุนได้ศูนย์เก้าแต่ว่าตีความนะครับตีความได้แบบนี้นะครับตีความได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับหกเจ็ดแปดหกแปดเก้าอ่าศูนย์หกศูนย์เก้าสี่เก้า
ตัวครั้งที่หนึ่ง
สี่หกศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็การห้าแปดนะครับหรืออยู่ในกระดานนี้นะครับแล้วก็เลขความฝันด้วยนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับเรามาลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกันรวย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 ครับ
หก ห้าเลขหน้าสาม
อ้าวสองหกห้าถูกแล้วครับมาแล้วครับ ชิมลางชิมลางสองหกห้าเล็กหน้านะ <laughs> เล็กหน้าสองหกห้าชิมลางนะครับสองหกห้าได้สองใบนะได้สองหกห้าสองใบ
รางวัลหลัก
อ่า ลุ้นกันครับลุ้นกันครับยังเป็นเลขหน้าอยู่นะครับตอนนี้ยังเป็นเลขหน้าอยู่นะ ลุ้นกันครับลุ้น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 
ออกรางวัลหลัก
มาครับมาครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับเลขท้ายสองตัวแล้วนะครับเลขท้ายสองตัวแล้วนะครับจะออกอะไรนะครับให้ออกตามที่ทอฝันเขียนไว้นะครับซึ่งเป็นเลขที่ตีความจากปิงปองน้องน้องเพชรจ้าที่หมุนได้ศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้านะครับก็ตีความได้ดังนี้นะครับอยู่ในกระดานเลยเก้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับ ก็ว่าไปแปดหกแปดเก้าหก
การหอการค้าจังหวัด
ศูนย์ ศูนย์เก้านะครับสี่หกสี่เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เลขกันห้าแปดนะครับ
ที่ยืน
แล้วก็เลขฝันด้วยเนี่ย
อ่า เลขฝันด้วยนะครับหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด
อ่า
กระดกหัว
ทีวีกรุ๊ปเขาใหญ่
ลุ้นกันครับลุ้นลุ้นลุ้น
ใน
ครั้งนี้สัญจรด้วยนะครับเขาว่าจะมีเบิ้ลมีหาม
ค่ะ ออกรางวัลเลขท้าย
ดูซิว่าจะเบิ้ลจริงไหม
ต้องกรีดน้ำเพชรก้า
ต้องกินอะไรไปแก้นะตรงๆเลยนะลูกนะ
อยากถูกหวยจะได้ทำร่วมทำบุญกับหนูให้เขาหมุนออกมาเป็นเลขหนูเลยนะ ตรงๆเลยนะลูก
หมุนแรงๆหน่อยหน่อยเออแรงๆแห้งๆเออ
เพชรก้าไปช่วยเขาหมุนแล้วให้ออกมาเป็นเลขปิงปองหนูเลย ออกมาเป็นศูนย์หกศูนย์เก้าไปเลยจะได้ตรงๆ
เฮ้ยกอง เชียร์โคราชนี่เยอะมากนะครับ เอาละ ออกอะไร
รางวัลเลขท้ายสองตัว
กรีดนะเพชรกล้าให้ทุกคนกรีดนะ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคม
ดีใจเอ้า
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก
ออกอะไร เก้าหนึ่งโอ้ยเก้าหนึ่ง
เก้าตัวเดียวจริงอ่ะพี่เดย์บอก
เก้าหนึ่งโอ้ยกะจะซื้ออยู่แล้วแต่ไม่ได้ซื้อ
พี่เดย์บอกว่าเก้าตัวเดียวมั้ง
ศูนย์เก้าแปลว่าเก้าตัวเดียวนะครับนี่ครับ
โอ้
เลขนี้ครับศูนย์เก้าแปลว่าเก้าอย่างเดียวเก้าตัวเดียวแล้วก็ซื้อเก้าเก้านะ
เก้าหนึ่ง
เออ
มันไม่เก้าศูนย์นะ
หนึ่ง เก้าเจ็ดนะใครใครเล่นสามสามตัวก็ถูกไป
นี่งานเนี่ย เลขฝัน
นะ หนึ่งเก้าเจ็ดใครเล่นใครเล่นสามตัวใครใครเล่นกลับไปกลับมา
น่าจะมีคนถูกเยอะนะ
นะใครเล่นกลับไปกลับมาก็ถูกนะ
เก้าเจ็ดแล้วว่าน้องเพชรก้ามาบอกจริงอะ
อ่า
ถ้ามาเถอะเก้าเจ็ดนะลูกนะ
นะ
รางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยตรงว่ะพี่เดย์
อ่า
รางวัลรางวัลละ
ขนลุก
อ่า
เขาไม่ได้เขียนในใบนี้แต่เขียนในใบหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ
ใช่แล้วอยู่ในความฝันแล้วครับ
เลขฝันเด็กผู้ชายมาบอกว่าโอ้ยออกหนึ่งเก้าเจ็ด
อ่าใครกลับไปกลับมานะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ
แต่ว่าเวลา เนี่ยเนี่ยศูนย์เก้าอ่ะในพี่เดย์บอกตั้งแต่
พร้อมแล้ว
ในไลน์แล้วว่าศูนย์เก้าหมายถึงว่าเก้าตัวเดียวเลย
ใช่ใช่เก้าอย่างเดียวคือเก้าหนึ่งนะครับ
เก้าหนึ่งตัวละค่ะเก้าหนึ่งตัวคือเก้าหนึ่งเก้า
ใช่ เราบอกคนอื่นแต่ เราไม่ได้ซื้อนะครับเราบอกคนอื่นเราไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าแต่ว่าในในเนี้ยตรงเป๊ะเลยหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้น่าจะมีคนถูกเยอะนะงวดเนี้ย
อ่า มีมีคนเล่นคนเล่นเป็นอยู่แล้วแหละหนึ่งเก้าเจ็ดกลับไปกลับมา
เพราะว่าทอฝันบอกทั้งใน ใน YouTube ในเพจแล้วก็โพสแล้วโพสอีก
ครับ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์
ใช่ใช่ครับ
เน้นแล้วเน้นอีกนะ
ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลข
ครับผม
ถ้าคนตัดเล่นได้ก็จะดีเนาะหนึ่งเก้า
คละกันนะคะเมื่อท่านประธานเห็นว่าครบ
ครับผม
เก้าหนึ่ง
แล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัล
อุ้ย ถือว่าตรง
ครับผม
แต่ว่าทอฝัน
ยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
ไม่ได้มีในใบในใบที่ตีความแต่ว่าขอให้มาเป็น
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจาก
มันเหลืออีกไงเหลือคู่
ครับ
ท่านประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก
หนึ่งคือ เก้าเจ็ด
ครับผม
แล้วท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวม
มันออกเก้าหนึ่งแล้วอาจจะออกเก้าเจ็ดบนก็ได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวมาลุ้นบนกันครับผม
ซึ่งมีตัว และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล ได้แก่กรรมการหมายเลข
มาครับมาครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับซึ่งเลขความฝันนะครับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
เลขออกไปแล้วหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ประจำกระทรวง
ออกเก้าหนึ่งแล้วค่ะ
ออกเก้าหนึ่งไปแล้ว
มหาดไทย
บอกให้จับคู่เล่น
นะครับ
ในอำเภอเมือง
นะคะ
อยู่ในนี้นะครับ
นครราชสีมา
แต่เลยคู่หนึ่งคือเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดนะคะ
นายบัลลังก์ไวยสิริจะเป็นผู้ยก
ใช่แล้ว
นี่เขียน
ยกเปิดช่อง
ครับ
ตัวแรกเลย
ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นหลัก
ใช่แล้วนะครับ
อ่า
สุดท้ายค่ะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งกำลังจะออกรางวัลที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันครับว่า
ลุ้น
จะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไหมนะ
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องกรีดบนกรีดล่างนะคะเพชรก้า
หรือจะเป็น เก้าศูนย์ตามลูกลูกปิงปองหกศูนย์ตามลูกปิงปอง
ไม่ถ้าจะให้ดีออกเรียงเลยหนึ่งเก้าเจ็ด
นะ เออถ้าจะให้ดีออกหนึ่งเก้าเจ็ดไปเลยออกตามนี้ไปเลย
หกท่าน
ออกตามนี้ไปเลย
คนจะได้เชื่อว่าน้องเพชรก้ามาเข้าฝันพี่จริงๆ
ครบแล้ว ต่อไป
เพชรจ้า
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับ
ออกหนึ่งเก้าเจ็ดตรงๆเลย นะลูกนะ
ที่บรรจุลูกบอล
มา
ออกหนึ่งเก้าเจ็ดตรงๆเลยนะลูกนะ
หมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
ลุ้น
จอกใบไหนจอกใบไหน
ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เตรียมกรีดนะคะ เต็มกรีด
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาคม
หนึ่งเก้าเจ็ดนะหนึ่งเก้าเจ็ดนะ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มันจะได้ถูกสามตัวนะลูกนะ
เลขที่ออก
เฮ้ย
สองห้าหนึ่งเลขใครอ่ะ
สองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด
น้องบนล่างเลยอ่ะ น้องเพชรก้ามาบอกน้องมันเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดแต่ดีกว่านี้มันเป็นศูนย์เก้าเจ็ด น้องเลยพี่เดชถูกเป็นแสนหลายแสนเลย
ถูก ถูกเป็นแสน
ถูกกี่แสน เพชรก้า และเพชรก้ามาบอกพี่จริงๆ
นี่ไงอยู่ในนี้เลยอยู่ในนี้
และ
อยู่ในนี้เลยน้องเพชรกล้าเข้าฝันจริงๆเชื่อหรือยัง
เพชรก้ามาหาโตฝันมาโตฝัน โตฝันนั่งสมาธิให้น้องบ่อย ก็หลังๆนะนั่งนั่งสมาธิก่อนหมุนปิงปองตลอด
รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ที่สาม ที่สี่ที่ห้า
ดีใจครับดีใจที่ช่วยคนถูกเนาะนี่ตัวแรกเลยครับเก้าเจ็ด
รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่ง สามตัว
ในนี้ก็เขียนดู
ตัวแกเลย
ตัวแรกเลยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเห็นไหมเลขเด่นเนี่ย
โอ้ยดีใจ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 กอดกันกอดกันดีใจดีใจดีใจช่วยคนได้เราช่วยคนได้เนาะดีใจ
ต้องมีคนถูกเลขฝันน้องเยอะแน่เลย
ให้หนึ่งเก้าเจ็ดอ่ะจะเป็นศูนย์เก้าเจ็ดเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะความฝันเป็นศูนย์ไปอ่า
ต้องมีคน ต้องมีคนถูกเยอะแน่เลยอย่าลืม
อ่า ถูกเยอะแน่นอนนะครับ
อย่าลืมเริ่มทำบุญกับน้องเทวไลน้องด้วยนะเพราะว่าเทวไลมันมีรายจ่ายเยอะค่ะน้ำค่าไฟค่า
ได้ได้นะครับ ใช่ครับค่าทำความสะอาดค่ามา
เยอะ
อะไรดอกไม้ค่าขนมน้องนะครับเหมือนที่ผมซื้อให้น้องเนี่ยทุกครั้งนะครับก่อนรุ่นหวยก็จะซื้อนี่ครับซื้อมาลัยไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งเทวาลัยเลยนะครับก็
แยะมากมาย มาหาน้องที่เทวไลกันเยอะๆนะรังสิตคลองสาม
มาหาน้องเพชรกล้าที่เทวาลัยพวกเรากลับบ้านเราได้แล้วลูกๆดู
เอาไปดูข้างหลังเอาไปดูข้างหลังเอาไปดูข้างหลังใบนี้ไปดูข้างหลังนี่นี่เอาใบนี้ไปด้วย
ดูข้างหลัง อ่า
เชือกเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวให้
รางวัลเลขท้ายสามตัวมีสองรางวัลด้วยกันครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
เลขท้ายเก้าเก้าหนึ่งเห็นไหม
เลขที่ออกสองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์
เหมือนที่พี่บอกเมื่อเช้ารู้สึกเป็นลางสังหรณ์ว่าไม่ต้องซื้ออะไรหรอกอยู่ในความฝันอยู่ในกระดาษ
ครั้งที่สองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสอง รางวัลเลขท้าย
น้องเพชรกล้ามา
ความฝัน
ตัวมีหนึ่งรางวัลครับเลขที่ออก
บอก ไม่แล้ว
ไม่รู้เสียงใคร
เทวดาที่มาบอกว่าออกแต้มสูงทั้งคู่อ่ะ
คือ
ทอฝันบอก
คือ
ที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหก
คือ
ท่านมีจริงท่านมา บอกเราฝัน
ห้าหนึ่งศูนย์
คือ
ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าใช่ครับเพราะว่าก่อนที่จะหมุนปิง
สอง ศูนย์เก้าเจ็ดครับต้องขอแสดงความยินดีกับ
ปิงปองหนึ่งคืนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณมาบอกทอฝันว่า
ผู้โชคดีทุกท่านด้วยครับ
งวดนี้จะออกแต้มสูง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผม
ทั้งคู่
เก้าหนึ่งศูนย์สูงไหมครับ
ทางกรรมการการออกรางวัลและผู้ว่าราชการจังหวัดนคร
เก้าเจ็ดสูงไหมครับ
เก้าหนึ่งไม่สูงไหมถึงว่า
ราชสีมาครับ
เพราะฝันทอฝันบอกพี่ว่า
คนมา
เจ็ดแปดเก้าอ่ะมีไปดูในคลิปหมุนปิงปองได้แต้มสูงก็มีดังนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับในกระดานก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดตรงๆเลย
เทวดาเทวดาองค์นั้น
ถ้าออกหนึ่งเก้าเจ็ดนะถูกเป็นล้านพี่เดถูกเป็นล้านแต่นี้ออกเก้าเจ็ดทุกคนในที่อยู่ในกลุ่มผมเนี่ยก็จะเฮเฮกันทั้งนั้นเลยเนาะเฮกันทั้งนั้นเลย
น้องตอนตอนฝันดีใจที่คนถูกแล้วก็ทอฝันดีใจ
น้องเพชรกล้ามีจริงนะครับน้องเพชรกล้ามีจริง
เวลาเขาฝันนะเขาเขาเป็นตุ๊กตาอย่างนี้แล้วก็พูดได้บอกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดพูดซ้ำอย่างเงี้ยเหมือนทอฝันความจำสั้นเนี่ยน้องก็เลยพูด
อ๋อ อ๋อ
ซ้ำพอรู้ว่าเดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวก็จะลืมว่าจะพูดซ้ำหนึ่งเก้าเจ็ดเขาไม่ได้เขียนหมายเลขนะเขาบอกหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับ ครับ อืม
แล้วก่อนหน้าที่น้องจะเข้าฝันบอกอะทอฝันก็เห็นท้าวเวสสุวรรณมาหา
ครับ
บอกว่าท่านไม่ได้บอกเป็นเก้าเจ็ดหกเจ็ดอะไรท่านบอกว่างวดนี้จะเป็นแต้มสูงทั้งคู่ไม่ถึงหลักสิบก็สูงแต้มสูงคืออะไรเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าอย่างเงี้ยค่ะหกเจ็ดแปดเก้าขึ้นไปอ่ะถ้าหนึ่งถึงห้าคือแต้มต่ำใช่ไหมหนึ่งถึงสี่คือแต้มต่ำเจ็ดแปดเก้าคือแต้มสูงเขาบอกว่าแต้มสูงอ่ะหกเจ็ดแปดเก้าไปเล่นกลับไปกลับมาเองจับคู่เอง
ครับ ครับ อ่า ครับอืม
แล้วเจ็ดสูงไหมคะเก้าสูงไหมคะ
เออ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสูงทั้งคู่เลยท้าวเวสสุวรรณมีจริงน้องเพชรกล้ามีจริง
สูง เพราะฉะนั้น งวดนี้เข้าทั้งหมดและล่างเลยครับผม
ดีใจ
อ่า
กอดกันนะอุ้มน้องอุ้มน้อง
อ่า อ่าอุ้มน้อง